สวัสดีครับ ช่องณสารพัดคลิป มีเทคนิค ดีๆมาฝากแล้วครับวันนี้ เทคนิคที่ว่าเคล็ดลับสำหรับการล้างขยะในไฟล์ ในแอป Play Store เพื่อคืนพื้นที่ให้มือถือแบบง่ายๆทำง่ายๆทำให้โทรศัพท์เราราบรื่น เล่นง่าย ไม่ติดขัด เพิ่มพื้นที่ ให้สำหรับโทรศัพท์เราได้ใช้ได้นานๆ ใช้ได้ ราบรื่น ไม่ติดขัดนะครับ จะมีวิธีการล้างขยะ ในแอป Play Store ยังไง บางคนสงสัยนะครับว่า Play Store มีขยะได้หรือ ขยะที่กล่าวข้างต้นก็คือ ขยะที่เราโหลดนะครับโหลดแอปต่างๆมาไว้ในเครื่อง แต่เรายกเลิกไปแล้วคือเราถอนการติดตั้งไปแล้ว ก็ยังมีหลงเหลือใน Play Store อยู่นะครับ เอาละครับมาดูวิธีการ ล้างขยะ ใน Play Store ได้เลยครับ ก่อนอื่นก็เข้าที่ Play Store ครับ เข้า Play Store เรียบร้อยแล้ว แตะขีดขีด3ขีดมุมด้านซ้ายครับแตะเข้าไปเลย ขึ้นหน้านี้ครับ แล้วก็เลือก ที่แอป และเกมของฉัน จับ เรียบร้อยครับอ้าว มาขึ้นหน้านี้แล้วบางคนสงสัย ทำไม ขึ้นหน้านี้เป็นการ อัปเดตทั้งหมดอัปเดตแอปพลิเคชันของเราในเครื่องโทรศัพท์มือถือ อย่างนี้ไม่ต้องตกใจครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับการติดตั้ง และการ อัปเดตต่างๆ อัปเดตต่างๆแต่มาดูตัวนี้ครับ วิธีการล้างขยะ เห็นมุม เห็นตัวหนังสือข้างบนครับ เขียนว่าคลัง เห็นไหมครับ แตะคำว่าคลังไปเลยครับ แตะคลังเสร็จเรียบร้อยนี่แหละครับ คือขยะ ที่ฝังไว้ใน Play Store ของเราครับ จะมีวิธีการ ลบขยะอย่างนี้ ลบขยะยังไง มาดูกันเลยครับ อันนี้ที่แอปของเราโหลดไว้แล้ว โหลดมาแล้วก็ถอนการติดตั้ง นี่แหละครับคือขยะในไฟล์ ขยะของ Play Store จะมีวิธีการลบได้ดังนี้ครับ เห็น เครื่องหมายครับเครื่องหมายกากบาทด้านหลัง เราแตะเข้าไปเลยครับ ปรับเห็นไหมครับ จะบอกว่า แอปนี้จะไม่ปรากฏใน แอปและเกมของฉัน อีกต่อไปแต่จะยังคงมีอยู่ใน Google Play ครับ เราก็ลบไปเลยแต่คำว่าลบ แต่ลบ ปั๊บ หายไปแล้วครับแล้วก็ทำการลบไปเรื่อยๆ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยครับ ลบไปเรื่อยๆ ลบไปเรื่อยๆครับ ทั้งหมดนี้คือไฟล์ขยะ ใน Play Store ของเราครับ ที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้ว จากนั้นเราทำการถอนการติดตั้ง ก็เป็นไฟล์ขยะ ที่มีไว้ใน Play Store ของเราครับ ลบไปเรื่อยๆครับ ตรงที่มีกากบาทแล้วก็แตะคำว่าลบออกไป ลบเข้าไปให้หมดครับ ลบให้หมดเลย เรียบร้อยครับ ลบขยะเรียบร้อยแล้วใน Play Store ออกมาเลยครับ นี่นะครับเป็นวิธีการ ลบ ไฟล์ขยะในแอปพลิเคชัน Play Store แบบง่ายๆครับ เพื่อประหยัดและเพิ่มพื้นที่ ของโทรศัพท์มือถือของเรา มือถือของเราก็จะได้ เล่นได้ราบรื่นไม่ติดขัด สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องณสารพัดคลิปนะครับ คลิปหน้าโอกาสหน้าถ้ามีอะไรดีๆมาฝาก อย่าลืม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม ช่องณสารพัดคลิป วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ